ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการพระพุทธศาสนาเพื่อสันติภาพโลกในช่วงที่สองอีกครั้งหนึ่ง ในช่วงแรกที่ผ่านมา เราได้ไปลุยสวนพริกกันนะแต่ไม่ใช่พริกอย่างเดียวนะสมุนไพรอย่างอื่นเพียบเลย กับน้ำพริกนิตยา ซึ่งมีเบื้องหลังน่าสนใจมากมายเลยทีเดียวในช็อตที่ผ่านมาเราได้เรียนรู้
ค่ะ
จากคุณโยมนิตยา
ค่ะ
ถึงวิธีการทำอาหารวิธีการถนอมอาหารวิธีการนำเสนอแล้วก็วิธีการที่จะรักษา วัฒนธรรมทางด้านปรุงอาหารให้คู่ไปกับสังคมไทยโดยเฉพาะสมุนไพรไทยที่อยู่กับน้ำพริกนิตยาเดี๋ยวเราจะ
ค่ะ ค่ะ
มาลุยสวนพริกกันต่อ
ค่ะ
นะว่ายังมีอะไรอยู่ในสวนนี้กันบ้างนะเจริญพร
ค่ะแล้วสิ่งที่เราได้รับทราบจากคุณแม่เนี่ยไม่ธรรมดา เพราะว่ามีการถ่ายทอดองค์ความรู้ผ่านไปยังนักโทษ
สาธุ อืม ใช่
ไม่ได้ผ่านไปทางโรงเรียนสอนอาหารหรืออะไรก็ตามแต่
นะ
นะคะ เรียกว่ามาพร้อมกับบุญ พร้อมกับการสร้างทานบารมี ทานบารมีที่สูงสุดนะคะ คุณผู้ชมคะก็คือทานบารมีธรรมทานนั่นเองนะคะ ก็เป็นทานอันสูงสุด
ใช่
คือการให้องค์ความรู้
ใช่
แล้วก็ยังเป็นทานเรียกว่าเป็นอาหารอันประณีต ถวายแด่พระสงฆ์องค์เณรด้วยนะคะ
อืม ใช่ ฉลาดในการทำทาน
ใช่ค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องถามคุณแม่แล้วล่ะว่า คุณแม่ประกอบธุรกิจตรงนี้พร้อมกับการ ช่วยเหลือสังคม ช่วยเหลือศาสนามาเนี่ย
อืม
ใช้ธรรมะข้อใดขององค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ในการดำเนินกิจการแบบนี้คะคุณแม่
อืม
ก็ในในหลักธรรมขององค์พระพุทธเจ้านะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่เรื่องหลักของศีล
ค่ะ
อืม
นะคะ เมื่อเมื่อเมื่อเราเมื่อเราเอ่อเรารู้หลักของศีลแล้วเนี่ยศีลคืออะไร
อืม
การรักษากายวาจา
ค่ะ
ใช่ไหมเมื่อเมื่อการรักษากายวาจาเราก็ไม่เทียบไปเพ่งโทษหรือเทียบได้ไปว่าใครกับความคิดที่ต่างกัน
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
อืม
ในความคิดที่ต่างประสบการณ์ที่ต่างนะคะอันนั้น เราอย่าไปคิดแทนไม่ได้
ค่ะ
อืม
เราอย่าเอาตัวเราเนี่ยเอาไปเอ่อไปเพ่งโทษคนอื่นว่าเอา
ค่ะ
อืม
ประสบการณ์ของเรานะคะ
อ่า
ค่ะ
ต่างคนต่างประสบการณ์
ค่ะ
ทุกคนก็มีจุดมุ่งหมายที่จะดีเหมือนกันนะคะแต่ว่าเราเดินคนละทาง
ค่ะ ค่ะ
อืม
ใช่ไหมคะทีนี้อย่างอย่างเรื่องของพอเอ่อพอพอการตรงนี้แล้วเนี่ยก็ก็จะไปอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของอืม เป็นธรรมชาติของมนุษย์
ค่ะ
อืม
ที่ที่หลักธรรมของพระเจ้าเนี่ยเป็นเอ่อ คำสอนที่เป็นวิทยาศาสตร์
ค่ะ
จับต้องได้
ค่ะ
อืม
นะคะเป็นวิทยาศาสตร์เป็นธรรมชาติ
ค่ะ
ให้เราเห็นสัจจะ
ค่ะ
ของการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป
ค่ะ
อืม
อันอันอันนี้คือหลักธรรมที่นำมาปฏิบัติ
ค่ะ
แล้วเราจะไม่เบียดเบียนกัน
อ๋อ ไม่เครียด
ค่ะ
แม้กระทั่ง
ค่ะ
อืม
แม้กระทั่งเอ่อเด็ก เอ่อ ที่เขาจากบ้านมาแล้วมาทำงานกับเรา
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมาแลกเงินเดือนไปเพื่อจะ
อืม
ค่ะ
ไปเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่
ค่ะ
เราก็ต้องดูแลเขาให้ดี เ
ต้อง
ค่ะ
พราะงั้นที่
สอนเขา
ที่บ้านที่ร้านนี่จะ เอ่อ เรื่องของ เอ่อ ผู้ที่มาร่วมงานจะอยู่กันคนละหลายสิบปี
ค่ะอืม
อ๋อ
ค่ะ แต่ว่าเราก็ต้อง
ค่ะ
เอ่อ ดูแลเขา
ค่ะ
ใช่ไหมคะ เราต้องให้เกียรติเขา ข้อสำคัญที่สุด เขามาทำงานเนี่ย เขามีศักดิ์ศรี แล้วเขามีเกียรติ ถึงแม้เราจะแลกเงินกัน
อืม
เขามากินเงินเดือนเรา แต่เวลาเรากว่าจะได้เงินที่มาแบ่งปัน เอ่อ มา มาแบ่งปันกันเนี่ย ก็ต้อง เราก็อยู่หน้าร้าน ต้องคอยขอบคุณลูกค้าที่มาซื้อของเรา
อืม แบ่งหน้าที่กัน
ใช่ไหมคะ เราทำทุกคนต่างทำหน้าที่ของตัวเอง
ใช่
ให้ดีที่สุด
อืมมีเกียรติทุกคน
ค่ะ ค่ะ
ต้องเราต้องข้อสำคัญต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน เพราะว่า
อืม ๆ ๆ
เอ่อ ชีวิตคนเราอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสสอนนะน่า
ค่ะ
อืม
รักมากเลย
อืม
คนเห็นไหมคะว่าแม้กระทั่งเวลาที่จะบวชเนี่ย
ค่ะ
อืม
เอ่อ แม้กระทั่งไม่ให้แยกแบ่งชั้นวรรณะ
ค่ะ
เห็นไหมคะ
อืม
ทุกคนมีค่าเท่ากัน
ค่ะ
อืม
นะคะ เพราะ เพราะฉะนั้นการทำงานของเราที่ประสบผลสำเร็จมาอยู่ทุกวันนี้ การงานของเรามีปัญหาน้อยมาก
ค่ะ
เพราะว่ามันอยู่ที่การจัดการว่า
อืม การบริหารเป็นธรรมาธิปไตย
ทุกคนมีหน้าที่ต่างคน
ค่ะ
อืมเอา
ต่าง ต้องทำ
ค่ะ
ธรรมะมาเป็น
อะไร
มาเป็นการ
ค่ะ
เจ้าคุณคะฟังคุณแม่ดูแล้วเนี่ยค่ะ
บริหาร อืม
โยมมีความคิดว่าคุณแม่เนี่ยเหมือนกับว่าเป็นเป็นผู้ที่มีองค์ความรู้ค่อนข้างเยอะแน่นเหลือเกิน
ใช่
แล้วแบบนี้เนี่ยมีวิธีการดึงองค์ความรู้ในตัวเองออกไปเป็นสื่อในการให้ความรู้กับเด็กนักเรียนหรือว่าผู้ที่ต้องการโอกาสอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ก็อย่าง อย่างนักเรียนเนี่ย เอ่อ เวลาที่ ที่เราพูดถึงธรรมะเนี่ย เด็กๆจะไม่ค่อย เอ่อ ไม่ค่อยได้มีโอกาสเรียนเอางี้ดีกว่า
ค่ะ
อืม
เพราะว่าอย่าง อย่าง อย่าง อย่างที่ ที่งานที่ทำอยู่นะคะ
ค่ะ
เราก็นำหลักธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา
ค่ะ
อืม
ว่าทำไมถึงเป็นใบไม้กำมือเดียว
อา
อ๋อ
ช่วยซูมนิดหนึ่งช่วยซูมหนังสือนิดหนึ่ง
พระพระพระพุทธองค์ท่านต้องเรียนรู้
ค่ะ
เอ่อใบไม้ทั้งป่า
สาธุ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าในหลักธรรมเนี่ยมันมีแก่น มีหัวใจ
อืม
ค่ะ
ที่เรานำมาปฏิบัติในชีวิตประจำวันเนี่ยมีอะไรบ้าง
ค่ะ
อย่าง
ค่ะ
อืม
เช่นที่ท่านสอนไว้อริยสัจ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ที่ต้องปฏิบัติในชีวิตประจำวันอริยมรรค
ค่ะ
อืม
เห็นไหมคะ
ค่ะ
นะ แล้วก็มีอะไรอีกอะ อริยสัจ อริยมรรค พรหมวิหาร
อืม อืม
ค่ะ
อิทธิบาทสี่เห็นไหม
สังควัตถุ
ค่ะ
อย่างเงี้ยอืม
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
อืม
ต้องมีความขยันหมั่นเพียรใช่
หรือ
ใช
ไหมคะแล้วต้องใส่ใจในสิ่งที่ทำ
่ อืม ๆ
ค่ะ
เห็นไหมคะ คือ คือทุกข้อธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า สอนให้เรามีความรัก ความเมตตา เอื้อเฟื้อแบ่งปัน
ค่ะ
อืม
นะคะ ให้มีจิตอาสา ให้เอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน
ค่ะ
เพราะงั้นเวลาที่เราทำ เอ่อ ธุรกิจเนี่ย คือ คือในหลักธรรมของพระเจ้าเนี่ย เราต้องใช้ใน ในชีวิตประจำวัน ทุกๆวัน
ค่ะ
นะคะทุกเวลาด้วย
อืม
ค่ะ
สาธุ
นะคะ ที่ท่านสอนไว้
ค่ะ
เพราะงั้นเด็กที่อยู่กับเรา
อื้อฮือ
เอ่อ จะอยู่ได้หลายสิบปี
ซึมซับคุณธรรมไปด้วย
เอ่อแล้วก็เรื่องของการที่ไปเผยแผ่ นำพระธรรมไปเผยแผ่
อาอยากคุยเรื่องนี้บ้าง
ค่ะ
ใช่ไหมคะ การที่นำพระธรรมไปเผยแผ่ก็ใบไม้ในกำมือ
ค่ะ
ให้เด็กอ่านง่ายๆ
อืม
คุณ
อืม
ใช่ไหมคะ
แม่คะ เพลินมองเห็นว่าคุณแม่ได้
ค่ะ
มีชาร์ตอามีชาร์ตมาด้วย
นำเอกสารอันนึงมา
ค่ะ
น่าสนใจแล้วก็สวยงามมากนะคะ
อืมลองโชว์สัก
ค่ะ
ว่า
นิดหนึ่ง
สิ่งเหล่านี้เนี่ยใช้คำว่าเป็นสื่อการเรียนการ
อา
ใช่ค่ะ
สอนนะคะที่
ทำธุรกิจด้วย
ไปเอาเอาทำทำมาด้วยค่ะ
เผยแผ่ธรรมะด้วย
ค่ะที่คุณแม่เอ่อ
ค่ะ
อืมๆ
คิดขึ้นมาด้วยตัวของตัวเองอะนะคะว่า
อา ๆลองโชว์นิดหนึ่ง อ่า ช่างภาพช่วยซูมให้สักนิดหนึ่ง
ให้คุณแม่ช่วยได้อธิบายถึงไอเดียความคิดภูมิปัญญาของเราเนี่ยนะคะว่า
นี่คือภูมิปัญญา เออ นี่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว
ก็ ค่ะ
ยังไงบ้าง
ค่ะอันนี้นะคะ เอ่อ ที่จริงแล้วใน ใน ในเรื่องของ เอ่อ หัวใจของพระพุทธศาสนา
อา
ก็
ค่ะ
ตั้งตรง ๆนิดหนึ่งอา
คือโอวาทปาติโมกข์
ค่ะ
โอวาทปาติโมกข์ก็คือการไม่ทำบาปทั้งปวง ใ
ค่ะ
อืม
ช่ไหมคะ การทำกุศลให้ถึงพร้อม และทำจิตใจให้ผ่องแผ้ว
ค่ะ
สาธุ
ใช่ไหมคะ ทำจิตใจให้บริสุทธิ์
อืม
ใช่ไหมคะ ทีนี้ ทีนี้ เอ่อ แล้วก็มาของเรื่องของปัจฉิมโอวาท ปัจฉิมโอวาทก็สิ่งทั้งปวงย่อมเสื่อมสิ้นไปเป็น
ค่ะ
อย่าประมาท
ธรรมดา แต่ขอให้เรา เอ่อ ยังความประมาท เอ่อไม่ประมาทให้ถึง
ไม่ประมาท
ค่ะ
พร้อมเห็นไหมคะ
อือฮึ
การไม่ประมาท ความประมาทก็เป็นทางของความ เอ่อ หายนะ ความ
อืม
ค่ะ
สิ้นสุดของชีวิต แล้วก็อย่างโอวาทปาติโมกข์ก็ให้มีความรักความเมตตา ที่พระธรรมคำสอนนั้นแฝง เห็นไหมคะ ความรัก ความเมตตา ความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน
อืม
ค่ะ
และอย่างที่ทำภาพออกมาให้นักเรียนได้เรียนง่ายๆเนี่ย
ค่ะ
พระพุทธรูปคือสัญลักษณ์องค์แทนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อืม
ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเรา ตถาคต การรักษาศีล รักษากายวาจา การมีสมาธิ สมาธิจิตตั้งมั่นในการรักษาศีล
อืม
เมื่อรักษาศีลแล้วก็เกิดปัญญา
เกิดปัญญาอืม
ค่ะ
เห็นไหม พอเกิดปัญญา การมี เอ่อ ศีลสมาธิปัญญาก็ทำให้เรามีสติ เพราะฉะนั้นทุกคนสมาธินั้นมีอยู่ในตัว
อืม
แต่เราใช้หมดไปทุกวัน เพราะฉะนั้นเราต้องทำสมาธิเพื่อสะสมพลัง
อืม
เอาไว้ เวลาเราทำงานเหนื่อยๆมา เรายังมีพลัง เอ่อ สมาธิที่สะสมไว้ การทำสมาธินั้นช่วยให้เราลดอารมณ์ร้อน อารมณ์ร้ายลงได้
ค่ะ
อืม
นะคะ
คุณแม่คะสมาธิขั้นพื้นฐานเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ขออนุญาตถามคุณแม่นิดนึงเพราะว่าคุณผู้ชมที่รับชมรายการของเราอยู่ก็มีหลากหลายหลากหลายอายุหลากหลายอาชีพนะคะว่าการทำสมาธิขั้นพื้นฐานที่จะเป็นพื้นฐานให้เกิดปัญญานั้นเนี่ยเริ่มต้นอย่างไรคะคุณแม่คะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ก็ที่ ที่ เอ่อ พอดีมีโอกาสได้ เอ่อ เรียนสมาธิของหลวงพ่อวิริยัง
ค่ะ
อ๋อลูกศิษย์หลวงพ่อวิริยังเสียด้วย
หลวงพ่อหลวงพ่อที่หลวงพ่อสอนนะคะ ของหลวงพ่อวิริยัง ให้ทำสมาธิเนี่ย เอ่อ แค่ วันละ สิบห้า นาที แต่แบ่งเป็นสาม
ไม่เยอะ
อืม
คาบ
ค่ะ
ซอฟๆอืม
คาบละ ห้านาทีเช้ากลางวันเย็น
ค่ะ
หาที่ที่เหมาะสม เมื่อเราสะสมพลังสมา- สมาธิแล้วมันทำให้เกิดปัญญา ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็ อืม จิตใจเนี่ยเราจะเยือกเย็น แล้วทำอะไรมีเหตุมีผลแล้วมีสติอยู่ในตัว
ค่ะ ค่ะ
อืม
เพราะเพราะฉะนั้นการที่ทำสมาธิ ห้า นาที ก็เพียงเรานั่ง เรานั่งแล้วเราก็ อืม เอ่อ ท่องที่ ที่ท่านสอนมา เมตตากรุณา มุทิตา อุเบกขา
ค่ะ
ใช่ไหมคะ แล้วก็เราก็พุทโธ พุทโธ
ค่ะ
ห้า เพียง ห้า นาที เชื่อไหมคะ เพียงนิดเดียวแค่เนี้ย แต่ว่ามันมี เอ่อ ประโยชน์อย่างมากมาย
ค่ะ
มหาศาลเลย กับกับการที่เราสะสมพลังจิตเราเพิ่มขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
อืม
จากที่เรานอนเราก็มีสมาธิอยู่ในตัวอยู่แล้ว แต่ทีนี้เราใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยมันหมดไป
ค่ะ ค่ะ
เพราะงั้นถ้าเราสะสมไว้
ค่ะ
มันก็จะทำให้เรา เอ่อ ไม่ ไม่เหน็ดเหนื่อย
ค่ะ
แล้วเราสามารถที่จะคุมสติอารมณ์เราได้
ค่ะ ค่ะ ต้องขอ
อืม
นะคะ
อนุญาตถามเจ้าคุณนิดนึงว่าทำไมพอเรามีสมาธิแล้วเราเกิดปัญญา
ค่ะ
แล้วมันเกิดแล้วเอาไปใช้ยังไงคะเจ้าคุณคะ
ปัญญามันมีหลายระดับ
ค่ะ
นะ ปัญญาระดับพื้นๆคือปัญญาในการวางแผนในการที่จะทำมาหากินประกอบสัมมาอาชีพในการจะดำรงชีวิตให้อยู่รอดในสังคม
ค่ะ ค่ะ
ในปัญญาระดับพื้นๆทั่วไป
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่หากว่าเราสะสมสมาธิมีความตั้งมั่น
ค่ะ
นะ มีสมาธิขั้นสูงขึ้น เราสามารถใช้ปัญญาขั้นสูงในการกำจัดกิเลส
ค่ะ อืมค่ะ
ในการที่จะกำจัดสิ่งที่ไม่ดี มีสติรู้เท่าทันอารมณ์ที่มากระทบ
ค่ะ
มีความละเอียดมากขึ้น
ค่ะ
จับกิเลสได้ชัดขึ้น
ค่ะ ค่ะเจ้าคุณกำลังจะบอกว่าจับกิเลสในตัวของเรา
นะ
ไม่ต้องไปจับกิเลสที่อื่นใช่ไหมคะ
ใช่ไม่จะไปจับที่ใคร ในตัวเรานี่แหละใช่
อย่างเช่นกิเลสเกี่ยวกับ
ความโลภ
เอ่อความโลภ
ความโกรธความหลง
ความโกรธ ความโมโหความอะไรก็ตามแต่พอเกิดก็เราก็จับมันไว้
ใช่ ใช่ มีสติรู้ทัน
รู้ว่ามันเกิด
ใช่ สกัดเอาไว้อย่าให้มันมาทำร้ายเรา
รู้ทันมันไว้นะคะ ค่ะ อ๋ออันนี้ก็
อืม
ค่ะ
คือเรียกว่าสมาธิอย่างที่คุณแม่พูด แล้วก็ก่อให้เกิดปัญญา
ใช้ได้สองอย่าง
ค่ะ
นะ เกิดปัญญาในการที่จะประกอบสมาธิมีสติในการทำงาน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
งานออกมาสมบูรณ์ แต่ถ้าขั้นสูงขึ้น
ค่ะ
จิตใจตั้งมั่น ทำบ่อยๆ
ค่ะ
ก็อัพขึ้นสู่การพิจารณาไตรลักษณ์ความไม่เที่ยง
ใช่ค่ะแต่ที่
ค่ะ
รู้เท่าทันสังขาร
ที่ที่หลวงพ่อวิริยังท่าน ท่านบอกว่าเรื่องการทำสมาธิเนี่ย
อืม อืม
เราต้องแสวงหา
ใช่
ค่ะ
จะต้องทำให้เกิดขึ้น
ใช่
ค่ะ
เพื่อให้สามารถควบคุมจิต
ไม่มีใครมาส่งให้เราได้หรอก เราต้องทำเอง
ควบคุมจิตเรา
ใช่
ค่ะ
ระงับความร้ายกาจระงับระงับความหงุดหงิด
เนี่ยสำคัญ
ค่ะ
เอ่อจากที่เราทำงานมาเหนื่อยๆ
อืม
ใช่
ใช่
ค่ะ
ไหมคะ ทีนี้ก็มีเกิด เอ่อ พอ พอเรามีอารมณ์แล้วเนี่ยมันจะเกิดความขัดแย้งเพราะ
ใช่
เพราะ เพราะฉะนั้นการที่ว่าเรามีสมาธิแล้วเนี่ยมันจะระงับอารมณ์ตัวเราเองได้โดย
ใช่
ค่ะ
อัตโนมัติ
เขาเรียก control ตัวเองได้
ใช่ไหมคะ แล้วใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ เอ่อ หลวงพ่อบอกว่าสมาธิเนี่ยจะรักษาโลกนี้
โรคอะไรคะ
โลกของเราโลก
อ๋อโลกของ
อ๋อโลกโลก
ไม่ใช่โรค
เรา
สันนิวาส
โลกลอ
ค่ะ
นี้
ลิงนะคะ
โรคลอลิงนะคะ
<laughs> สาธุ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ถ้าคนทุกคนมี มีสมาธิมีพลังจิต
สมาธิใช่จะมีเมตตากรุณาต่อกัน
แล้วเราก็จะต้อง
อืม
ทุกคนจะเดินทางไปในทางที่ถูกต้อง
ใช่
อืม
อืมพูดได้ดี
เพราะงั้นสมาธินั้นสำคัญมาก พระเจ้าท่านตรัสสอนไว้ว่าจะต้อง
อืม
นำสมาธิเนี่ยนี่เนี่ยเนี่ย
อืม
เอ่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงแสดงให้พวกเราว่าต้องมีสมาธิเป็นเรื่องสำคัญที่สุดในชีวิต
ค่ะ
อืม
คุณแม่กำลังจะบอกว่ามนุษย์เราทุกคนที่อยู่บนโลกใบนี้
นะ ค่ะ
อืม
ไม่ทราบว่าเจ้าคุณ เอ่อ จะเห็นด้วยอย่างนั้นหรือเปล่านะคะว่า
อ่าว่าไป
มนุษย์ทุกคนที่อยู่บนโลกใบนี้ก็มีรักโลภโกรธหลงมีกิเลสตัณหาราคะโมหะโทสะเหมือนกันแต่ทุกคน
อืม
เอ่อ ต่างกันได้เพราะว่ามีสติ มีสมาธิมีศีลต่างกันใช่ไหม
อืม ใช่
อย่างนั้นใช่ไหมคะคือรู้เท่าทันกิเลสที่เกิดขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ รู้เท่าทันที่เกิดขึ้น
อืม
ค่ะ
กิเลสนั้นเป็นเรื่องปกติที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วจิตเราปรุงแต่ง
ค่ะ ค่ะ
อืม
ที่ที่เราอะตัวเราเอง
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตัวเราเองเราเราปรุงแต่งจะสุขหรือทุกข์ก็อยู่ที่ตัวเราเองทั้งสิ้น
ค่ะ คุณแม่กำลังจะบอกว่าคุณแม่สอนให้ปรุงน้ำพริกให้อร่อย
ค่ะ
มีเปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ดนะคะ แต่ว่าถ้า
ใช่
ต้องดูแต่ละอย่าง
เป็น จิตเป็นอารมณ์นี่อย่าปรุง
ค่ะใช่ค่ะ
อืมสาธุสาธุ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะเพราะเพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดก็คือ
อืม
ค่ะ
ว่าเอ่อตาหูจมูกลิ้นกายใจที่เราไปสัมผัสพอจิตปรุงแต่งปุ๊บแต่เราต้องมีสมาธิคุม
คุม
ต้องมีสติ
มีสติรู้ทัน
เขา
มีสติรู้ทัน
คุมเขา ว่าโอ้ตอนนี้เรากำลังจะหลงทางแล้วนะตอนนี้เรากำลังแล้วนะ
อืม กำลังโกรธแล้วนะ ระวังนะ control ไว้ให้ดีนะ
ใช
อย่าให้ห่ลุดคำ
ใช
ไม่เพราะออกไป
่
อย่าไป
ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทำร้ายเขา
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้ามีสติรู้ทัน โลกมันน่าอยู่
คุณแม่คะคุณแม่ก็ทำอาหารที่ประณีต
โลกมันน่าอยู่ อืม อืม
ให้กับคนทั่วไปด้วย แล้วก็ถวายพระเป็นการสืบทอดอายุของพระพุทธศาสนาด้วย นอกจากให้อาหารใจ อาหารกายแล้วคุณแม่ก็ยังให้อาหารใจด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่
สิ่งเหล่านี้เนี่ย
หายากเนาะ
มันเป็น มันเป็นอะไรที่ไม่เคย ไม่เคยได้ยินบ่อยนักนะคะ
อืม
ถามว่าอะไรเป็นความภูมิใจที่สุดในตัวคุณแม่
อืม
ที่ได้ทำ
อ๋อ
ที่เป็นอยู่ทุกวันเนี้ยที่ได้ทำนู่นทำนี่
ตรงนี้เป็นอยู่ตรงนี้ค่ะ
ที่สิ่งที่ภูมิใจที่สุดที่ได้เกิดในเอ่อแผ่นดินผืนนี้แล้วมีโอกาสได้เกิดมา
ภาคภูมิใจเรื่องอะไร อืม
มีโอกาสได้เกิดมาแล้วเรายังมีบูรพมหากษัตริย์ไทยของของเราทุกๆพระองค์ทรง
อืม
อืม
เป็นพระพุทธมามกะ
ค่ะ
ทรงเป็นพ่อแบบแม่แบบให้เรา
อืม อืม
เอ่อท่านท่านทรงมีพระเมตตาสูงมาก
ค่ะ
สาธุ
ท่านทรงห่วงใยพวกเราไปถึงลูกถึงหลาน
อืม
เห็นไหมคะในในงานที่พระองค์ทำเอ่อรักษาแผ่นดินนี้ไว้ให้พวกเราได้อยู่สุขสบายมาทุกวันนี้เพราะงั้นเราต้องตอบแทนพระคุณแผ่นดิน
ค่ะ
ด้วยการทำความดีแล้ว
ทำความ
สาธุ
ก็นำหลักธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปช่วยกันเผยแผ่
ดี คือ
อืม
แล้วก็ให้มีความรักความเมตตาต่อกันเราไม่
ค่ะ ค่ะ
อืม
เบียดเบียนกัน
ค่ะ
เออเพียงแค่นี้นะคะ
ก็มีความสุขแล้วค่ะ
ก็มีความสุขแล้ว
อืม
ทีนี้ความสุขนั้นหาได้จากไหน
ค่ะ
ก็หาได้จากจิตใจของเราเองนะคะจะสุขหรือทุกข์ก็อยู่ที่ใจเรารู้จักคิด
อืม อืม
ค่ะ
รู้จักนำหลักธรรมของพระองค์ท่านมาใช่ไหมคะอย่างทุกข์คืออะไรเหตุแห่งทุกข์คืออะไร
ค่ะ
ใช่ เราต้อง
คุณแม่กำลัง
ใช่ไหมคะ
รู้
จะบอกว่าจะสุขหรือจะทุกข์ก็อยู่ที่ใจ
ค่ะ อยู่ที่ใจ
ใช่
นรกสวรรค์ก็อยู่ที่ใจดวง
ก็อยู่ที่ใจ
อื
นี้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ม
เอ่อเรื่องสวรรค์ในอกนรกในใจฉันใดฉันนั้นเพราะฉะนั้นในหลักธรรมของพระเจ้าทุกถ้อยคำสอนไปดูสิคะแฝงไว้ด้วยความรักความเมตตาเพราะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ฉะนั้นถ้ามีความรักความเมตตาแล้วอย่างอื่นก็ไม่ต้องพูดถึง
อืม
คุณแม่พูดคำว่าความเมตตาเจ้าคุณ คนเราจะเมตตาได้ก็ต่อเมื่อเราถูกเขาทำ หรือว่า หรือว่าเราถูกเจ็บปวด หรือว่าเราได้รับความทุกข์เพราะเขา
อือฮึ
ซึ่งเขาอาจจะทำเราด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ
ค่ะ
ก็คือเมื่อเราได้รับความทุกข์แล้ว เราก็ต้องให้อภัยอย่างนั้นไหมคะถ้าความเมตตามันต้องมาคู่กับคำว่าอภัยไหมคะคุณแม่
อือฮึ
ใช่ค่ะ จริง ๆ แล้วความคิดที่ต่าง ความต้องการที่ต่าง
ค่ะ
แล้วสิ่งที่บางคนเนี่ยที่เขามีความ เอ่อ คิดร้ายหรืออะไรน่ะ เพราะสิ่งที่เขาขาด แล้วเพราะเขาทำไปเพราะไม่รู้
ค่ะ
จริง ๆ ถ้าเราเรียนหลักธรรมจริง ๆ แล้ว จิตที่จะคิดตรงนั้นก็คิดไม่เป็น
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เราต้อง
อืม
คิดไม่เป็น
สงสารเขา ต้องเมตตาเขา
ค่ะ
ใช่ค่ะ ต้องเมตตานะ
ค่ะ
นะ
คะ กับกับผู้ที่
ค่ะ
เอ่อ ไม่รู้ หรือว่าเด็ก ๆ ที่เขาทำอะไรผิด ลองไปดูเบื้องหลังเขาสิคะ เพราะเขาทำผิดแล้วเขา
อืม
อืม
ถึงได้ เพราะฉะนั้นใน
ค่ะ
มองให้ลึกซึ้ง
ใน ในหลาย ๆองค์ประกอบในชีวิตของเขาที่เขาขาดไปเนี่ย
อืม
เพราะงั้นเราต้องรัก มีความรักความเมตตาต่อเยาวชนของเราตอนนี้
อืม
เรามีอะไรเด็ก ๆ ทำอะไรผิด เราก็มักจะเพ่งโทษกัน
อย่าไปชี้โทษเขาฝ่ายเดียวอืม
ค่ะ
เพ่งโทษให้กับเยาวชน เพราะงั้น
ใช่
ค่ะ
ถ้าเราให้โอกาสเด็กของเราฉลาดพื้นฐานเป็นคนดี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราให้โอกาสเขา
ค่ะ
อืม
แล้วคนที่พร้อมจะดีก็เยอะที่ทำผิดพลาดไป เพราะงั้นมันอยู่ที่เราให้โอกาสเขา
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เท่าไร
ค่ะจริง
อยากจะคุยเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ที่ร้านนิตยาเนี่ย
ค่ะ
มีสองนิตยาคุณโยมเพลินพิศ
ค่ะ
มีนิตยาไก่ย่างด้วย มี มีน้ำพริกนิตยาด้วยอยาก
ค่ะ
อา
จะรู้ว่าสองนิตยาเนี่ยเกี่ยวโยงเชื่อมโยงกันอย่างไร
<chuckles>
ญาติโยมทางบ้านแคลงใจ
ค่ะ
ค่ะ
เนาะเอ๊ะตกลงนิตยาไก่ย่างกับน้ำพริกนิตยาเนี่ยเป็นคนคนเดียวกันหรือเปล่า
ค่ะ
<chuckles> พอดีเป็นงานหุ้นส่วนค่ะ
นะเคลียร์เคลียร์เคลียร์นิดหนึ่ง
เป็น เป็นงานหุ้นส่วนค่ะ แต่น้อง น้องทำ น้องเก่งค่ะ น้องทำแต่เขาก็
อ๋อ
ค่ะ
ทำได้ดีนะคะ
น้องดูแลนิตยาไก่ย่าง
ค่ะใช่ค่ะน้อง
ค่ะ
แต่ว่าเราเป็นงานหุ้นส่วน
อ๋อ
ค่ะ
เล็ก ๆ แต่ทีนี้ว่ามีมีมีหลายหุ้น
เราในเรื่องน้ำพริก
แต่
ค่ะ
อืม
ว่างานของเราจริง ๆ เนี่ย ก็คือเราก็ เอ่อ ทำน้ำพริกมาประมาณ ห้าสิบ กว่าปีแล้ว
และเผยแผ่ธรรมะ
ค่ะ
นะคะแต่
ด้วย
แต่เราก็ยังเอ่อ
อืม
เราพอใจในสิ่งที่เรามี พอใจในสิ่งที่เราเป็น
อือฮึ
ค่ะ
นะคะ เพราะว่า เอ่อ การใช้ชีวิตที่เราไม่เกินปัจจัย สี่ เราก็ไม่ไปเบียดเบียนซึ่งกันและกัน
ค่ะ
สาธุสาธุ
นะคะ เราพอใจแล้วก็ภูมิใจที่สุดที่ได้มาอนุรักษ์ภูมิปัญญา ภูมิใจที่สุดได้เกิดถึงในผืนแผ่นดินไทย
อืม
ค่ะ
นี้ ได้มีบูรพมหากษัตริย์ทรง เอ่อ ดูแลผืนแผ่นดินนี้ให้เราได้อยู่สุขสบาย
อืม
นะคะ ของเราไม่ต้องมีการเบียดเบียนกันนะคะ
ค่ะ
เราก็ เอ่อ
ใน ในความภูมิใจของคุณแม่
ค่ะ ค่ะ
อืม
ในความปลื้มปิติในบุญของคุณแม่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในความศรัทธาที่ล้นเหลือมากมายทีเดียว
ค่ะ
สามสิ่งนี้รวมกัน ขอให้คุณแม่เนี่ยได้แนะนำกับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะว่าที่รับชมรายการของเราอยู่
อือฮึ อืม
ว่าคุณแม่เนี่ยมีทั้งความภูมิใจ มีทั้งความปิติใจ
อืม
มีทั้งศรัทธามากมายเหลือเกิน รวมเป็นพลังของคำแนะนำให้กับสาธุชนที่ดูรายการอยู่หน่อยค่ะ
ค่ะ
อืม ในการดำเนินธุรกิจก็ดี ดำเนินชีวิตก็ดี
ค่ะ
สาธุสักนิดหนึ่ง
ก็ทั้ง ทั้งหมดเนี่ย
อืม
อยู่ที่ใจ
อ่
ใจนะคะ
<chuckles>
า
ถ้าอยู่ที่ใจคำเดียวเลย แล้วการการ
ใจเป็นประธาน
อืม
ใช่ค่ะ อยู่ที่ใจ คิดดูสิคะ จะสุขหรือทุกข์ก็อยู่ที่ใจ
อืม
เอ่อ จะอะไร อะไร อะไรทั้งหมดก็อยู่ที่ใจทั้งหมด
ค่ะ
รวมความว่า
ที่ ค่ะอยู่ที่ใจ
ต้องดูแลจิตใจให้ดีอ่า
ดูแลจิตใจ แ
ค่ะ
รักษาใจให้ดี
ละอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ในใน ในช่วงนี้วิกฤต
ค่ะ
วิกฤตเนี่ยย่อมมีโอกาส
อืม
ค่ะ
นะคะ เพราะงั้นอดทนหน่อยนะคะธุรกิจตอนนี้หรืออะไรก็ตาม
อืม
มันกำลังถึงจุดเปลี่ยน
ค่ะ
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องปรับตัว
ปรับใจ
แล้ว เอ่อ การ การใช้ชีวิต
<laughs> อืม
อะไรทุกอย่างต้องระมัดระวังมาก
อืม
ค่ะ
ขึ้น แต่บ้านเรายังอยู่ได้นะคะ
สาธุ
ไม่ถึงกับขั้นเลวร้ายขนาดนั้น วิกฤตยังมีโอกาสอยู่นะคะขอให้
ค่ะ
สาธุ
อดทนนะคะ แล้วก็ค่อยๆหาทางดู อย่างการอนุรักษ์ภูมิปัญญาไทย มี เอ่อ อะไรอีกมากมายที่ต่างชาติเขา เอ่อ หลงใหลคลั่งไคล้ใน
อืม
เอ่อ เอ่อ ในอาหารในวัฒนธรรมของเรา
อืม
เราก็ลองหาช่องทางดู
ช่วยกันรักษาดูแลแล้วก็
ค่ะ
นะคะ ค่ะยังอยู่ได้อยู่ค่ะบ้านเรา
เอ่อ เอามาเป็น
ค่ะ
ค่ะ
โอกาสในการที่จะ
ค่ะ
รักษาคุณงามความดีรักษาสังคมของเราให้น่าอยู่กันต่อไป
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะเอาละวันนี้เวลาในเบรกที่สองของเราก็หมดลงแล้วคงจะต้องนะวันหน้าต้องเชิญมาอีกรอบหนึ่งยังมีคำถามอีกมากมายที่ยังไม่ได้ถามวันนี้
ค่ะ มากทีเดียวนะคะ
นะ
เรียกว่าแล้วคุณเก็บไว้ก่อน
เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน
อุบเอาไว้ก่อนนะคะถ้าคุณผู้ฟังเนี่ยฟังแล้วรู้สึกว่า
นะ นะของอร่อยอร่อย อืม
ทานน้ำพริกอร่อยขนาดไหน
อืม
ดูรายการนี้ก็อร่อยไม่แพ้น้ำพริกละค่ะ
นะสาธุสาธุวันนี้ต้องขอเจริญพรขอบคุณคุณโยมเพลินพิศสืบพานิชพิธีกรเสียงสวยจากรายการเที่ยงวันทำข่าวสาธุเจริญพรต้องขอเจริญพรขอบคุณคุณโยมนิตยา
ค่ะ
นะลักษณะวิสิทธิ์จากน้ำพริกนิตยาวันนี้พาน้ำพริกรสแซ่บ
ค่ะ
นะมาให้รับประทานกันถึง WBTV เลยทีเดียวนะต้องขอเจริญพรขอบคุณแล้วก็หวังว่า
ค่ะ
สาธุค่ะสาธุค่ะ
โอกาสหน้าจะได้มาคุยกันต่อในคำถามที่เหลือและ
ค่ะ
ค่ะ
ต้องขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรญาณกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าอาวาสวัดยานนาวาเขตสาทรกรุงเทพที่ได้ประทานโอกาสให้กับเราทั้งสามมาจัดรายการดีๆอย่างนี้เผยแผ่ไปยังสาธารณชนอยู่เป็นประจำสุดท้ายต้องขอเจริญพรขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านที่เกียรติรับชมรายการของเราได้ดีเสมอมาวันนี้เวลาหมดลงแล้วขออำนาจคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวงจงมาพิบาลรักษาท่านทั้งหลายให้ได้ประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพรสาธุ